สวัสดีครับ ภาควิชานวัตกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ เรามาเปิดกันที่โรงเรือน evaporation เลยนะครับ นี่เป็นไงฮะ แต่ ยังไม่มีอะไรเลยสักต้นถูกต้องไหมครับ รอบที่แล้วเราแจ้งว่านี่คือเศษซากอารยธรรมนะ <laughs> ของเมลอนของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะปลูกในขอบต่อไปนะครับกำลังเตรียมหลาย ๆ อย่างนะฮะ วันนี้ก็มาอัปเดต ในส่วนของงานวิจัยของนิสิตนักศึกษาด้วยนะครับ เพราะว่ากำลังจะได้เก็บผลแล้ว ก่อนอื่นเราก็มาอัปเดตผักไฮโดรโปนิกของเราก่อนนะครับ นี่เลย โอ้สวยสดงดงามกำลังโตนะ น้องๆที่อยู่ตรงนี้นะครับ รอบที่แล้วยังต้นเล็กๆอยู่เลยนะ ที่ลงไปในคลิปที่แล้วนะฮะที่เปิดตัวฟาร์มของเรานั่นเองผักไฮโดรโปนิกก็จะมีบุคลากรมารับซื้อนะครับ หรือว่าในส่วนของคณาจารย์ต่างๆนะครับ ที่เล็งเห็นแล้วว่าผักของเราสดอร่อยนั่นเอง และในส่วนของผลงานวิจัยนะครับ เรายังไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับ เพราะว่าเป็นการศึกษาค้นคว้าวิจัยนะครับสำหรับ นิสิต เอกนวัตกรรมเกษตรปี 4 ของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวพาชมรอบๆดีกว่านะ อัปเดตในส่วนของผักไฮโดรโปนิกต่างๆนะ นี่ก็เริ่มจะครบอายุแล้วฮะนี่ล็อตต่อไป <laughs> สวยสดงดงามเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวพาไปดู เรื่อยๆนะ มีแปลงพริกอยู่ข้างนอกอีกอ่ะเดี๋ยวผมว่างๆเดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่า ระหว่างรอนิสิตเก็บผลนะฮะ ก็จะพามาดูภายนอกของโรงเรือนอัจฉริยะของวิทยาลัยโพธิวิชชาลัยของเรานะครับ ภาควิชานวัตกรรมเกษตรนะครับ นี่เลยมีจำนวน 3 โรงนะ อันนี้คือโรงหนึ่งนะครับ เป็นโรงเรือน evaporation นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นโรงที่2นะครับ เป็นโรงเรือนธรรมดานะครับ ซึ่งเป็นมุ้งเป็นตะข่ายปกติเนาะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นโรงที่3นั่นเองมีจำนวนทั้งหมด 3 โรงเรือนนะฮะ แล้วนี่ก็เป็น กองปุ๋ยต่างๆนะครับที่ อยู่ในโปรเซสของเขานะฮะ ก็ฝากไว้อีกทีนึงนะครับ ฝากไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนของการบริการวิชาการต่างๆนะครับ ที่ทางเราเองนะครับมีความพร้อมนะครับ ในส่วนของหน่วยงานต่างๆ ที่อยากเข้ามาติดต่อในเรื่องของการบริการวิชาการนะครับ ให้กับเกษตรกรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานรัฐหรือว่าหน่วยงานเอกชนนะครับ จะมาขอความรู้ต่างๆนะครับ มาทำโครงการร่วมกันต่างๆนะครับ ยินดีมากๆเลยนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ เราพร้อมเลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นโรงเรือนที่เราปลูกมะเขือเทศไว้เนาะ ที่เรารับชมไปตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปหากุญแจก่อนนะ <laughs> กุญแจหายไปไหนก็ไม่รู้เนาะ นี่ได้กุญแจมาเรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวเราจะทำการ ขโมยมะเขือเทศกัน เจอแล้วเจอน้องมะเขือเทศแล้ว ในตั้งแต่วันศุกร์ที่เราทำคลิปลงไปเนาะ ก็น่าจะยังไม่มีใครมาเก็บอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า นี่สวยจังเลยสวยจังเลยเป็นไงฮะ เริ่มเข้าสีเข้าช่อเยอะแล้วนะครับ นี่ฮะ สีสันสดสวย นี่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 สวยไหมสวยไหม สีเหลืองก็อร่อย ไม่รู้จะหลุดคามืออีกหรือเปล่านะ <laughs> เนี่ยฮะเขาฉ่ำจนใกล้จะระเบิดแล้ว ไหนๆก็ไหนๆละนะ ลองชิมกันเลยดีกว่า อร่อยเหมือนเดิม พูดไปก็จะหาว่าอวยไม่อวยดีกว่ากินดีกว่าเนาะ <laughs> พยายามเหลือเกิน <laughs> นี่ อร่อยจริงๆครับ ประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะครับในส่วนของการบริการวิชาการต่างๆนะครับสำหรับหน่วยงานรัฐนะครับหรือว่าเอกชนต่างๆนะครับที่ต้องการที่จะนำทำโครงการร่วมกันนะครับโครงการบริการวิชาการต่างๆนะครับที่พาเกษตรกรนะครับเข้ามารับความรู้นะครับหรือว่าพาเกษตรกรเข้ามาเรียนรู้และปฏิบัติจริงนะครับเรามีแปลงทดลองต่างๆนานานะครับอย่างที่เห็นสุดลูกหูลูกตาฝั่งนู้นนะครับพร้อมมากๆพร้อมจริงๆนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะ <laughs> สำหรับนิสิตนักศึกษาก็เช่นเดียวกันนะครับ เตรียมพร้อมกันได้เลยนะครับเตรียมพร้อมในส่วนของ TCAS นะไม่ว่าจะเป็นรอบ1รอบ2รอบ3หรือรอบ4เตรียมความพร้อมดีๆนะครับ Portfolio ก็ดีนะครับหรือว่า Admission ก็ดีนะครับในรอบของการรับเข้าต่างๆนะครับซึ่งจริงๆแล้วเรารับทุกวุฒิเนาะ ไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์นะครับหรือว่าศิลป์คำนวณสายศิลป์สายวิทย์อะไรเรารับหมดเนาะ เพราะว่าเราเป็นในส่วนของภาควิชาที่เน้นในเรื่องของการประยุกต์ใช้นะครับ ไม่ใช่วิทยาศาสตร์จ๋าขนาดนั้นเนาะ แอบกินอีกไหม <laughs> นี่ฮะฟักทองด้านหลัง ก็เป็นหนึ่งในงานวิจัยของเด็กๆนะฮะ โหมันโตแล้วอะโตกว่าเดิมเยอะเลยอะวันนั้นที่เรามาดูเนาะ นี่ไงโอ้โห ลูกมันจะยาวกว่านี้อีกนะ นู่นอะ ประมาณ3 โลกว่าๆบวกๆเลยแหละแล้วกินก็อร่อยมากเหมือนกันนะครับ และแอบกระซิบเลยนะครับว่าทำไมถึงจะต้องเลือกเรียนนวัตกรรมเกษตรของที่นี่นะ เพราะว่าอุปกรณ์เราครบมากๆนะ แล้วก็ใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะฮะ และบุคลากรของเราเน้นย้ำเลยว่า มีความรู้ความสามารถสูงมากๆนะครับ ในด้านของการปรับปรุงพันธุ์ต่างๆนะครับคณาจารย์เราเยอะมากนะครับ พร้อมมากนะครับ <laughs> เนี่ยดูฮะ ผลงาน เอยอะไรเอยต่างๆนะครับ ที่ลงมือไปนะครับ เรามีความมุ่งมั่นจริง ๆนะครับ ผมอาจจะหน้ามันไปสักนิดนึงนะ เพราะว่า ร้อนสุดๆเลยภายในโรงเรือน เพราะว่าโรงนู้นมันเป็นโรง evaporation เนาะก็คือมันจะเย็นนั่นแหละ แต่ว่าในโรงมะเขือเทศของเรานะครับ มันจะเป็นโรงธรรมดานะครับ เป็นโรงมุ้งเฉยๆนะครับ นี่ <laughs> อาจจะร้อนสักนิดนึง พาเดินชมทั่วๆก็แล้วกันนะครับ เพราะรอบที่แล้วอ่ะมาตอนกลางคืนเนาะ มาตอนหัวค่ำนั่นแหละ เพราะตอนนี้มันจะใกล้จะฤดูหนาวแล้วนะครับ มันก็เลยจะมืดไวสักนิดนึง นี่ เราพามาดูเลย โอ้ช่อสวยๆทั้งนั้นนะครับ นี่สีเหลืองๆ เดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูนะ เนี่ยสวยมาก น่ากินมากนะ เดี๋ยวก็จะมีเจ้าหน้าที่มาเก็บเนาะ แล้วก็นำไปจำหน่ายนะครับ เพราะว่าอันไหนที่เขาสวยฉ่ำเนาะ ครบวันแล้วนะครับ ก็ต้อง เก็บขายตามลำดับนะครับ เนี่ย ลูกเนี่ยสวยมากอะ น่ากินมาก บอกเลย และก็ทำการ ขโมย <laughs> ดูสิฮะ ลูกใหญ่มากนะครับ ใหญ่กว่าหัวแม่มืออีก มือเนี่ย ใหญ่กว่าอีกนะ เออ สวยอะน่ากิน ไม่รอด <laughs> ฟังเสียงความกรอบความฉ่ำของมันนะ สำหรับ น้องๆเด็กๆคนไหนนะครับ ที่สนใจจะเข้ามาเรียนนะครับ ไม่ต้องห่วง ว่า เราจะเรียนกันยากเย็นแสนเข็ญขนาดนั้นไม่ใช่นะครับ เราเน้นในเรื่องของการประยุกต์ใช้นะครับ ในเรื่องของการ บูรณาการนวัตกรรมต่างๆนะครับ ในส่วนของ TCAS เองก็ต้องติดตาม ข่าวในหน้าเว็บกันด้วยนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าอาจารย์เราเป็นหน่วยงานรัฐหรือว่าเอกชนสามารถเข้ามา เรียนรู้หรือว่าเข้ามาดูงานได้ไหมเนาะยินดีเลยนะครับทำเป็นโครงการบริการวิชาการร่วมกับเราก็ได้นะครับ พา บุคลากรของท่านนะครับ มาเยี่ยมชมนะครับ หรือว่ามาเปิดประสบการณ์ ในการผลิตพืชผลิตผักนะครับ หรือว่าผลิตอาหารก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ นี่ให้ดูภาพรวมแบบนี้นะ อาจารย์คนที่เขาทำครับ เหมือนเขาจะเป็น perfectionist นะ เรียงแถวเอยอะไรเอยต่างๆนะครับเขามีความเป๊ะความปังมากๆนะบอกไว้ก่อนเลยว่า ทั้งวิธีการปลูกและ กระบวนการต่างๆนะครับเขาเป๊ะมากๆนะครับ มาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอน <laughs> พูดแล้วก็จะหาว่าอวยพูดแล้วก็จะหาว่าชมเนาะลองเปิดใจครับ กับ นวัตกรรมเกษตรนะครับมศวชื่อนี้จำให้ขึ้นใจเนาะ หลังจากที่เราได้ทำการขโมยมะเขือเทศกินไปแล้วนะครับ <laughs> เราก็กลับมาทำงานนะ เดี๋ยวพาไปดู ตัวตู้ control นะครับว่าโรงเรือน evaporation ของเราเนี่ยหรือว่าโรงเรือนอัจฉริยะของเราเนี่ยครับหน้าตาจะเป็นอย่างไร ได้กุญแจมาแล้ว และนี่ก็คือในส่วนของห้อง control room ของเรานะครับ ที่เป็นปั๊มอะไรต่างๆนะครับพัดลมเอยอะไรเอยนะครับ evap ปั๊มนู่นนี่นั่นนะครับ ตัว Foggy Shading ครับเยอะแยะมากมายนะครับ เป็นหัวใจสำคัญ ของโรงเรือนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ระบบสำรองไฟนะครับ generator นะฮะก็มีแท้งน้ำที่เป็นปุ๋ย ในส่วนของไฮโดรโปนิกต่างๆนะครับแล้วก็แผง evaporation นะครับหรือว่าแผงรังผึ้งที่ปล่อยน้ำออกมาแล้วก็ดูดลมผ่านเข้าไปเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนความร้อนความเย็นกันนะฮะ พวกบอร์ด IoT ต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับผมก็ไม่ค่อยมีความรู้ความเข้าใจเท่าไหร่นะครับในส่วนของ เจ้าตัวโรงเรือนอัจฉริยะต้องเป็นในส่วนของอาจารย์พิไลวรรณนะครับหรือว่าอาจารย์เจี๊ยบของเราเองเป็นคนที่ ควบคุมดูแลอยู่นะฮะ ระบบการฟีดปุ๋ยอะไรต่างๆนะครับนี่เราก็จะผสมในนี้เลยนะครับเพื่อที่จะปั๊มขึ้นไปหล่อเลี้ยงเจ้าตัว ผักไฮโดรโปนิกของเรานะครับ เป็นไงฮะ ในส่วนของตู้ control นะ ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ ครบครันจริงๆบอกเลยมาเรียนไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวขอปิด คลิปไว้เพียงเท่านี้ดีกว่าเพราะว่า ร้อนมากไม่ไหวแล้วนะครับสำหรับ คลิปอัปเดต part กลางวันนะ <laughs> รอบที่แล้วพามาดูเป็นรอบกลางคืนเนาะอันนี้มาดูเป็นตอนกลางวันแทนนะครับก็จะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ในทุกๆแพลตฟอร์มนะครับเรามีทั้ง YouTube นะครับที่กำลังทำอยู่นะครับแล้วก็ TikTok นะครับ Shopee ก็อาจจะมีนะเพราะว่าจะมีผลิตภัณฑ์ที่เราจะขายกันด้วยนะฮะ ในส่วนของ Facebook ก็มีนะครับ Facebook Page เนาะแล้วก็ Instagram อีกนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้แล้วกันนะครับก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับแล้วก็อย่าลืมกันนะฮะว่าภาควิชานวัตกรรมเกษตรของเรานี่นะครับอยู่ในวิทยาลัยโพธิวิชาลัยมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนั่นเองนะครับ จำชื่อให้ดีนะครับใครสนใจที่จะเรียนใครสนใจที่จะ ทำบริการวิชาการกับเรานะครับยินดีนะครับเดี๋ยวจะให้เบอร์ให้คอนแทคติดต่อไว้นะครับ โอเควันนี้ภาควิชานวัตกรรมเกษตรขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับอาจารย์คนสวย
ร้อนมากค่ะใกล้จะเป็นลมแล้ว นั่งดูแพรวานั่งให้กำลังใจแพรวาค่ะ
โอ้โห ดูทำงานอย่างขมักเขม้นครับ
สัมภาษณ์อาจารย์พี่เรวัตหน่อยค่ะ
นู่นอาจารย์ที่ปรึกษาเขา
อาจารย์พี่เรวัตคนสวยค่ะ
ไม่พูดไม่จากับใครครับ ร้อน